กับผม Toze Channel ครับกับไทยแลนด์แบงค์ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ เทศบาลเมืองตะพานหิน หรือเมืองตะพานหินนั่นเองครับอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับผมก็อยู่ที่สะพานลั่นล้านรังสรรค์ นะครับผมก็จะเป็นสะพานที่ข้ามไปข้ามมาเนะ ในเขตอำเภอตะพานหินนะครับ ข้ามแม่น้ำน่าน นะครับผมเริ่มจากรูปภาพนี้ก่อนเลยครับ <laughs> รับ <laughs> มีคนทักทาย รับ <laughs> โอเคเริ่มนี่ครับรูปแรกเลย โอ้เหมือนทอผ้าอะไรทุกอย่างอยู่นะครับเนี่ย เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค แล้วก็อันนี้ครับโอ้โห กระบี่เยอะยุทธจักรยังไงไม่รู้นะครับอันนี้ มีตัวโน้ตด้วยนะครับ เหยี่ยวนิ้วสั้นนกกระสาดำ อันนี้ครับมีลุง สวัสดีหลานๆยินดีต้อนรับสู่ตะพานหินนะ อันนี้เป็นรูปแบบ ใหญ่ๆเลยนะ ภาพต่อกันเลย นะครับ โอ้โหแบบเป็น เหมือนทางรถไฟนะของสถานีรถไฟ ตะพานหินนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นรถไฟ นะครับแล้วก็นี่ครับ พี่แอลยอดรักสลักใจ ขนตะพานหิน พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบๆน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย อันนี้เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งของเขาและอีกเพลงหนึ่งครับ สาวเมืองพิจิตรนะพิชชวนมองเนี่ยก็คือยอดรักสลักใจ นะครับผมคนอำเภอตะพานหิน นะครับอันนี้ สาวสุดสวยน่ารัก สวัสดีค่ะ อันนี้นางงามยังไงอย่างนั้น โอ้โหแบบ เยอะมากเลยนะ อื้อฮือ รูปเยอะมากจริงๆเนี่ยผมต้องแบบเดินไปแล้วก็ต้องหันมามองหันมามองตลอดเพราะว่า รูปภาพมันจะอยู่บนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่ข้างๆทาง ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ นี่ตะพานหินแล้วเนี่ยตะพานศิลป์ เขามีรูปงิ้วให้ก็คือประมาณว่าแบบเหมือนคนตะพานหินน่ะเขาจะมีคนที่เป็นเชื้อสายจีน ใช่ อืม อา รถจะผ่านเรื่อยๆนะครับ รถจะผ่านเรื่อยๆ อันนี้ครับโอ้โฮภาพรวมเลยใช่ไหม โอ้โฮแล้วมี มังกรด้วย นะครับ กดขนาดนิดหนึ่ง นี่ อา แล้วก็เป็นงิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วก็มีแป๊ะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมีเชิดสิงโตอะไรอย่างเงี้ย มียอดรักอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ ครับผม นะตรงนี้เป็นช่วงที่จะกลับ ตัวกลับใจเลี้ยวใต้สะพาน ยูเทิร์นอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าข้างหน้าก็แม่น้ำน่านแล้ว นะครับ อันนี้ก็ นี่ครับเห็นไหมนี่ก็มีสะพานรถวิ่งขึ้นข้างบนใช่ไหมข้ามแม่น้ำน่าน ใช่ โอ้โฮมี ข้ามจังหวัดมาด้วยนะครับตอนนี้โอ้โฮเขาเรียกว่า ไม่ใช่แค่พิจิตรอย่างเดียวยังมีจังหวัดอื่นด้วยนะครับที่มาเที่ยวตรงนี้อาจจะเป็นราชบุรีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่โอ้โฮนี่เจ้าแม่กวนอิม นะครับ ใช่ ใช่ แล้วก็ตรงนี้จะมีรูปภาพ อรุณรุ่งแห่งตะพานหิน พักก่อนไหมพักก่อนไหม พักก่อนก็ได้มาโอเคทีนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับ street art ตะพานหินกันต่อ